สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกับคิวในเกม Home Sweet Home กันอีกแล้ว คลิปนี้ก็ไม่ใช่คลิปพากย์นะคะ เป็นคลิปที่เล่นสดๆกับเพื่อนนะ ตอนนี้เป็นเหตุการณ์หลังจากเซิร์ฟเพิ่งเปิดนะคะ แล้วเซิร์ฟไทยมีปัญหาก็เลยย้ายไปเล่นในเซิร์ฟโซน US นะ แล้วมัน ping มากๆ คิวเนี่ยปกติเล่นอองอยู่แล้ว ยิ่งไปเจอ ping ยิ่งอองไปอีก แล้วเกมนี้คือพลาดโดนโซนโหดมากเลยทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าเกมเนี่ยจะมันขนาดไหน ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คิวด้วยนะคะ
ไงมีหมวกนายอำเภอกันไหมอ่ะ
ฮะ
ไหนจะใส่หมวกกันนายอำเภอเหรอ
นี่แป๊บนึง
อ๋อเอ
อ่าโอเคโอเคโอเค
ใส่เหรอ
โอเค
โอเคโอเคโอเคก็ได้ก็ได้โอ้ยหมวกโอ้หมวกสีขาวอ่ะแบบเอ้ยแก๊งลูกเสือผมว่ามันไม่เหมือนนายอำเภอมันเหมือนแก๊งลูกเสือยังไงไม่รู้
เดี๋ยวที่ว่า
โอ้โหแต่ละคน
เฮ้ย stream หมุนเหรอหมุนได้ไงวะ
มันก็หมุนมาสักพักแล้วนะเขานึกว่าเป็นที่เน็ตเขาซะอีก
เวียนหัวหรือเปล่ามันเลยหมุน
เข้าเหรอ
ร่างเยี่ยวไม่มีนะ
เยี่ยวมีดิได้ยินเสียงเยี่ยวอยู่อ่ะเออลงไป
มีเหรอ
อะไร
ถ้าไม่มี
อ๋อ
เนี่ยโอ้โห
ให้ตบแม่เลย
สวดแค่สองน้องก็ร้องแล้วเอ้ยนี่ได้สวดแค่สองน้องก็ร้องแล้ว
อืม
เออใช้ได้วะ
เฮ้ยแล้วมัน stream หมุนแน่
ทำใจอ่ะตัวเองคือพายุเข้าอ่ะบ้านเรา
อะไรวะ
อ้าว
stream ทีเดียวพายุเข้า
อ้าว
มันพายุเข้าก่อนมึง stream แล้วนิน
ได้สปอร์
เอาทูบเอาตะปูทิ้งรูลงมา
ไม่ต้องเอามาเสิร์ฟแล้ว
ควรจะปิดเปิดใหม่ไหม
เอามาเสิร์ฟแล้วล่ะ
โอ้ยตกใจโอ้โห
มีอะไรเหรอ
ผีพายตกใจหมดเลยเดินสวนเป็นเพื่อนเลย
บอส
ถ่ายเลยละกันเอาไปโดดจิบหาย <laughs> อย่ามาดิโอ้
ช่วยแล้วนี่ไงช่วยแล้วเนี่ย
300เหรอปิงอ่ะคุณบาลาซูบูลาลูสู้น่ะปิง300เด้อ
โอ้ยความปิง
เจ้าอยู่บ้านเดียวกันวะนี่เน็ตเจ้าคือคนละความปิงกันวะน่ะ
โอ้ย
อืม
คอยกับป้าหูคือกันปิดขังแม่งเลย
เออ stream หมุนเออ stream หมุนเออ
ความปิงนี้ผีอยู่ดิผีอยู่ดิ
สวดต่อนะ
น่าอีกแป๊บนึงอ่ะยังไม่ลากลงนะเอาผีหายผีไม่ตามแล้ว
แย่แล้ว
เขาอยู่บนแดง
มันอันติใส่เหรอทำไมเลือดแดง
ใช่เขาเวนด้าใส่
เฮ้ย
โอ้ยแบบ
เขาอันตีหมดแล้ว ไม่โดน
แก๊งลูกเสือ พนมมือ พูดตามข้าพเจ้า
หายไปแล้ว
เราลูกเสือเชื้อไทยเจ้า
ข้าพเจ้า เราลูกเสือเชื้อไทย
เขาหายตัวแล้ว
นางสาวอภิภาเออเอา
แตกขอโทษ ไปเลยละกัน
เขาไปนู่นเปล่าไปเยี่ยว
มาว่ะตาต้นมา
มาเลย
เปล่า
ว่ะ
มาแล้ว ไล่เจ้านั่นแหละ
เอ้าคือมาไล่ข่อยคือบอกไปไล่คนทำพิธี
มันไล่นอน อย่าทำหนู
เออหมุนนะหมุน
เฮ้ยเขาไล่นอนอย่าต้มหนู นอน
ได้
ไปไหนแล้ว
แอบก่อน
ตะปูอีกแล้ว
นอนนั่งแอบก่อน ไม่อยู่แล้วนะ
ตู้แดงตู้แดงไม่มีนะ
ผีอยู่นี่
อยู่ไหน
อยู่นี่ อยู่กับคิวเนี่ย
ไปเข้าค่ายกันเหรอใช่ทีมเข้าค่ายลูกเสือเราเลย
<laughs> มีคนบอดทั้งที่ spectator อยู่
ได้ด้วยเหรอ
<laughs> ได้
ไอ้ไม่เห็นไม่อย่าวิ่งไปออกประตูสิโอ้ยมันด้าถึงเก้าแล้วน่ะ
มันวันด้าแม็กซิมอฟ
โอ้ยต้นเตอร์ลากมาทำไมเนี่ยออกไป
ฉันลากออกก็ได้ เอา
เออออกไป
โอ้ยโดนได้ไงวะ อยู่ตั้งไกล
แหม
เกลือมันจบแล้วเส้นทางของฉัน
เซิร์ฟไทยหาห้องงานไหมหาไม่เจอเลยฮะเซิร์ฟไทย
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
bug ฮะตอนนี้เซิร์ฟเอเชียพังเลย
อ้าวผีหายไปไหนวะ หายผีหายระวัง
ใครไม่เซ็ตพิธีครับเนี่ยคุณครับ
ข้างล่างข้างล่างไปห้องเยี่ยวไปห้องเยี่ยว
ยืนแจ้งสตรีมอยู่ครับขอโทษละกัน
ไปย่อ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 
ข้างล่างใช่ปะ
ไม่ไม่ไม่
ใช่ใช่ข้างล่าง
โอเคตะปูอยู่ไหนเมื่อกี้ทิ้งตะปูไป
ทิ้งตะไหน
เดี๋ยวป้าเอาไปปักให้
เจอแล้ว เจอเลยไม่ต้องเลยป้าแต้มต้องเป็นของหนู
โอ้โห
ว้าผี
ใช่ไหม
เออเอ้ยไม่โดน
เอว
เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆหนูกลับไปสวดก่อนนะคะ
<laughs>
เดี๋ยวหนูจะกลับไปสวดแทนเยี่ยวให้นะคะ
ผีตามเอสผีตามเอสเดี๋ยวไปสวดตรงกลางให้
เขาตามชาวนา
แต่ว่ายังไม่ได้เซตอีกที่นึงเลยอะ
เขาตามชาวนาอยู่
เซตอยู่เซตอยู่
แน่ใจของครบไหมของครบไหม
ครบครบครบเดี๋ยวเราเอาไปปักให้
ขาดตะปู
โอ้ยยังจะโดนอีกนะลงมาตั้งนาน
โอเคจะได้สวดบน
เฮ้ย
หลุดแล้วหลุดแล้ว
มัน 99 แต่มันจุดเองอะค่ะหนูไม่ได้ตั้งใจ
มันปิง มันปิงอะมาลิงปิง
เออ
หนูหลุดแล้วหนูหลุดแล้ว
ปิง
มาลิงปิงปิงมาละลิงกิงกองเมื่อ
นะ
อืม
กี้มันยังไม่เต็มหลอดเลยอะมันจุดไปละ
เจี๊ยชีเบน
อ๋อ อ้อยเขาตีหนู
สวดบนอยู่ครับ
จะขึ้นมาช่วยสวัสด
แล้วละขอมเอาไงเลย
เขาตีหนู ทำไมเขาทำมันเป็นโยก ปิดประตูตีแมวเขาไล่หนู
เรา ไม่ต้อง99เป๊ะนะ เดี๋ยวเป็นเหมือนตะต้น
โอเคได้เลย
เขาไล่หนู
มานิพาจุปานิพา
ต้องการ
เขาไม่ไล่หนูแล้วเขาไปแล้ว
ตะปูตะโกนออก
ตะปูอยู่ไหนอะ
เขาไปบันไดแล้วประตูอยู่ล่างกลาง
เนี่ยเขาไปหาเรา
ล่างกลางล่างกลางมีตะปู
มาเลยครับ
เขาเว้นหน้า
วันด้าร้องไงอะครับ
ไข่เลือดแดงอะ โอ้โหเลือดแดงไม่เจียม
คิวเอง
เฮ้ย
ผักแตก
เฮ้ยแม่งบินมานี่ไงก็แย่แล้วกระโดดเข้าตู้
เสียงอะไร ตู้มันปิงนะตัวเองเล่นตู้ไม่ค่อยดีอะ
เออได้อยู่ได้อยู่
เนี่ยเดี๋ยวได้ตะปูแล้วเนี่ย
ไปแล้วไปแล้ว
ตะปูเราวางไว้ตรงนั้นน่ะไปปัก
เอาได้ทูบหน้านี้
เขามา
ตะปูอยู่ไหนตะต้นอ๋อเห็นแล้ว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 
กลางล่างกลางล่างวางตะปูไว้อยู่กลางล่าง
เห็นแล้วเห็นแล้วเมื่อกี้มองไม่เห็นได้ไงวะ
เขากลับไปแล้วเขากลับไปแล้ว
เขาไปไหน
กลับไปกลางไปบันไดระวังเด้อ
จริงเหรอจ๊ะ
บนเย่อไอ้บนบุหรี่บนไอ้นี่เราเหรอ99แล้วเหรอ
น่าเจ็บอยู่
โอ๊ย
หลุดแล้วบอกเลยเด้อ
มีคนแกล้งเพื่อนนี่พาแน่ๆเดี๋ยวจะตายแล้วนะน่ะตบทีเดียวตายเลยนะน่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่โอเคได้
โอ้มันหมุนตั้งแต่เกมที่แล้วเลยเหรอ
แล้วไม่มีใครบอกเลยจะตายเอา
นี่แน่ไม่เราปาไอ้หมอกใส่เขาละ
ไม่มันก็มีน้องดึงอยู่นะตัวเองแล้วมันตอบไม่รู้
น้ำมนต์สองน่าจะมองไม่เห็น
มองไม่เห็นจริงเหรอมันตีใหญ่เลยเนี่ย
ผมโดนได้ไงวะนะ
เอาช็อตนี้คิวขออธิบายก่อนคิวอ่ะจะกดเก็บของคือพยายามกด E เก็บรัวๆแล้วนึกว่าเก็บของขึ้นมาได้เว้ยแล้วจะกดกินไปกดชัตเตอร์เฉยไอ้บ้าเอ้ยยังเด้อ ตายเด้อ
มัน
ทำอะไรไม่ได้อ่ะ
ตาย
ปิงเกอร์
ใครนังกรอก
ดังแป๊ก
นี่ไง คนเลือดแดงไงดังกรอบ แตกไปแล้ว
กำลังจะเอาตะปูไปไว้เลย
เขาอยู่ล่างเขาอยู่ล่าง
บุหรี่บน99แล้วเด้อ
เยอะมันมานี่แล้วมา
เขาไปบุหรี่บนเขาไปบุหรี่บนเฮ้ยมันเห็นผมได้ไงวะ
เนี่
เหลือเชื่อ
เดี๋ยวเอไปชุบแม่ง
โอ้ แสดงว่าหัวไม่ล้านนะ
ใน ศพแม่นี่มีตะปูปะหรือว่าแม่ปักไปแล้ววะ
ปักแล้วปะ
ไม่ละเฮ้ยไล่เราไล่เรา
โอเคปักแล้วก็สวดเลย
กลับไปแล้ว
แถวน้ำมาหาแล้วจ้า
ไล่เราไล่เราไล่เราสวดเลยสวดเลยสวดล่างเลยไอ้สวดบันไดน่ะเฮ้ยมันบันด้าใส่ผม โอ้ไม่โดน แฮ่แฮ่ฉันไม่มุดหรอกด่าดังผี ตัวแสบนี่แน่มุดก็ได้ครับ
ถ้าไม่ปิงเนี่ยเล่นตู้ไปแล้วนะไม่น่าตาย <laughs> แต่มันปิง
โอ้ยมันปิงจริงแหละโดนตบ ต้องไว้นี่
เล่นตู้เล่นอะไรไม่ได้เลย
เขาเป็นวันด้าอยู่เดี๋ยวนี้รีบสวดแล้วเราจะไม่ไหวแล้ว น้องจะไม่ไหวแล้ว
ไปก่อนนะเดี๋ยวเอาค่าเทอมให้ อุ้ยเขามาเขามา
ไอเอส Holy shit
เขาไปแล้วนะ
เขาเป็นไล่แล้วพูดช้าเกินไปปะเนี่ย
เจขึ้นมา
บอกพูดนี่ก็ได้ปะ
บอกพรุ่งนี้ก็ได้ใช่ไหม
เฮ้ยมันวิ่งวอนมันเย้ยมันอยู่นี่
มาสวดอยู่หลุดแล้วบอกนะหลุดแล้วบอก
ลงแบบซิกแซก
อ้าวไม่มีใครบอกกูสักคนเลย
มันก็เรียกว่ามันไล่อยู่
เจ้าน่ะเลือดแดงออกแน่
มองหลังดิครับ
เฮ้ยมันกลับแท่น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 
เลือดแดงก็ออกไปดิ
เซตแท่นใหม่ไปเซตแท่นใหม่
กลับปะ
เนี่ยมันอยู่เนี่ยมันอยู่เนี่ยมันห่วงแท่นนี้บันไดไม่ต้องบันไดไม่ต้องแล้วเซตไป
ที่อื่นที่อื่นที่อื่น
หายละ
ขัดประตูเนี่ยแท่นอยู่ใกล้ๆกันเลยเนี่ย
เออ เอาตรงนั้นไกลเกิน
อะไรคือไม่ได้กดวิ่งแต่มันวิ่งเองคิวก็ว่าอยู่ stamina คิวหายไปไหนหมด ไม่ได้กด shift แต่เสือกวิ่ง
อุ้ยเขาหลุดมา อุ้ยโดนอีกครั้งเดียว
อ๋อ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  อย่าเพิ่งตายสิครับ แอบก่อนแอบก่อน
เราจะไม่ตาย
แอบหมัดก่อนแอบหมัดก่อน
เนี่ย
นิสัย
อย่านะอย่านะอย่านะคะ
อันนี้คิว fade ตัวหายไปจากตี้แล้วนะ <laughs> คิวหายาอยู่
เออเหมือนกันไม่ไหวเหมือนกัน
หาเหมือนกันเหลืออีกทีเดียว
โอ้ยโอ้เหมือนกันโดนทีเดียวตาย
เลขที่หนึ่งอยู่ไหนนะ
แอบร่างกลาง
ใกล้แล้วแหละ
โอ้ร่างกลางชิบหายแล้ว
ไม่ไม่ไม่เขาเอาเขาเฝ้าแท่นนะเขาเฝ้าแท่น
แล้วอีกแท่นหนึ่งมันก็อยู่ร่างกลางด้วยไง อยู่ติดกันเลยอะ
ใช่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 
ยากอะเล่นยาก
โยนลงไปเลยแล้วกันนะ
ถ้าเงี้ยถ้าเป็นเงี้ย
ใครมีเข็มวะ
ไม่มี
กำลังหา
หาอยู่ไม่มี
หาผมเดียวปะ
ชิปเจอใครชิปเจอใคร
ปลาสวนแม่งเลยจ้ะผม
F ด้วยสิครับเจอแล้ว F ครับ
ดึง เขาเฝ้าจริงๆจังๆแล้วเนี่ยเขาน่าจะเป็นอยู่นะเฝ้าแท่นจริงจังมาก
อุ๊ย คิวต้องใช้แล้วแหละเพราะคิวจะตาย
เอาเลย
ๆไปเลย ตะปูอีกอันหนึ่งอยู่ไหนอะ
อยู่ที่ศพคิวปะก่อนหน้านี้
หาไม่เจอนะ ไม่มีนะไม่มีแต่ทูบ
นี่ผม ได้แล้วได้แล้วผมหามาใหม่แล้ว
โอเค
ทูบล่างอยู่นี่ทูบอยู่ห้อง
ตรงไหนอะตรงไหนอะเอาตะปูไปใส่ไหน
ทูบอยู่บุหรี่ล่างทูบอยู่บุหรี่ล่างเอาตะปูไปปักกลาง
ตามใครอยู่ปะ โอเคอยู่คิว
อยู่ไหน
เขาวันด้าใส่คิว
เฝ้าเฝ้าเฝ้า หลุดแล้วบอกนะมองหลังเลยนะผมกลับมาสวด
ตามอยู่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 
ผมกลับมาสวดผมกลับมาสวด
ตามเรื่อยๆตามเรื่อยๆ
โอเคโอเคน่าจะซ้
อยู่นี่อยู่นี่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอยากซ้ำมันอยากซ้ำ
ต้นขาดทูบนี่หว่ากลางล่างอะ
หาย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 ต้นหาย กลับ
ำมาแล้ว
โอ้มีแต่อะไรเนี่ย
หนีละ โอ้เกือบตายเมื่อกี้ผมไม่น่าประมาทเลย
ไม่หาของเลยเจ็บเอง
ทูบอยู่บุหรี่ล่างทูบอยู่บุหรี่ล่าง
เจอแล้ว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 
หลุดแล้วบอกนะต้น
อุ้ยโอ้โห
ไล่ตะเนียนไล่ตะเนียน
หลุดแล้วบอกหลุดแล้วบอก
ไม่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 
หลุดแล้วหลุดแล้ว
ดูแล้วเหรอ
แกเรากลับไปสวดเหรอเลือดเต็มกลับสวดจ้ะโอเคออกเลยออกเลยค่อยๆเติมอ่ะทีละนิดทีละ
ใช่
skill check ทีละ skill check อ่ะค่อยๆเอา
น่ะมันปามาจริงด้วยรออยู่รออยู่รออยู่
อ่ะโอเค ค่อยๆเล่นมันเป็นตอนเนี้ยมันเฝ้าท่านเนี่ยเป็นเล่า
เฝ้าเฝ้าเฝ้า จะทำเป็นยื้อแบบเหมือนเราอยากได้ตรงเนี้ยแล้วก็เซตตรงนู้นเลย
เซตยากด้วย โอเคโอเค
เฮ้ยโหยหาเอ้ย
มันเซตยากด้วยแหละมันแค่เดินไปปาก็โดนแล้วอะท่านนั้นอะ
ไม่น่าเหลือไว้เลยอะเครื่องล่างอะชิบหาย จะตายแล้วเนี่ยไปเอาของเล่นเลย
ต้องหายาหายาเรื่อยๆกัน
หายาทุกคนอะ
แล้วทำไมถึงจุดเครื่องแรกก่อนอะ อันนี้ใครจุดอะเครื่องแรกอะ
ตัดต้นมันปิ๊งตัดต้นเขาปิ๊ง
เครื่องแรกมันลั่นฝั่ง เยี่ยวอะ โอ้เชี่ยโดนด้วย
อ้าวมีคนแตก
โอ้ยไม่มียา
โหระยะโคตรไกล
เอ้าแล้วทำไมวิญญาณต้นไปอยู่ใต้ตีนมันวะ
วิ่งไปชุบเล็กได้นะ
คิวอุตส่าห์มาเล็งตรงนี้
ใช่เหรอ
วิญญาณต้นอ่ะวิ่งไปอยู่ใต้ตีนมัน
โอ้กง
ไม่มียาออกเลยว่ะตอนนี้มีเข็มเข็มเดียวที่เด๋อใช้อะตอนเนี้ย
อะ
คนอื่นไม่ได้ใช้เข็มเลย แต่ต้องไอ้นี่ละเฮ้ย
ชุบอยู่ไม่ตาม
ทำไมกล่องไม่รีเลยรีอยู่รีอยู่เพื่อนเปิดไปหมดแล้วไง มันเฝ้ามันเฝ้าเฝ้าแทน
โอ้โหไปเอาตรงกลางไม่ได้ด้วย
อยู่ข้างล่างเนาะ โอเค
โอ้ไม่มียาเลย
นี่เปิดก็ไม่เจอเลย แอวโอ้
แท่นล่างก็เซ็ตไม่ได้เลยเหรอ
มัน
มันเซ็ตไม่ได้
เขาน่าจะ
โซนใกล้มันใกล้กันเกิน
มันหมดแล้ว
เนี่ยเขาอยู่ข้างล่างเนี่ยตรงแท่นกลางเนี่ย
อุ๊ยเจอยาใครจะเอาวะ
ปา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 นั่งไม่ได้อยู่ตรงไหนอะ
เฮ้ยพี่ก็เจอเหมือนกัน
นี่นี่อยู่นี่ข้างบนเอ๊ะ
เอ็ดเอาขึ้นมาบนเยี่ยวได้ปะ
นี่ไงอยู่นี่
โอเคตามคิวอีกแล้ว
เดี๋ยวหาเพิ่มก่อน พอโดนอีกทีเดียวก็ตายเหมือนกัน
ฮ่าฮ่า โอเคค่อยๆเล่นนะทุกคนเหลือ 5 นาทีว่ะ
ต้อง ต้องเฝ้าล่างเฝ้าล่างคนหนึ่งอ่ะเฝ้าล่างเฝ้าบนคนหนึ่ง
ไม่ได้มันเป็นตัวปลามันเป็นตัวปลาไกลยังไงก็รอบีบแพ้อย่างเดียวอะ
ใช่มันปลาไกล
ได้เหมือนกันได้ยาเหมือนกันเอาเลย
เอาละเอาละ
แม่เอาปะไม่เอาปะแม่จะตายแล้วนี่
ฮะให้คนอื่นก่อนเลยก็ได้เอาคนอื่นอ่ะที่เลือดเต็มๆที่สู้ได้อันนี้คือแบบเดี๋ยววิ่งซับเอา
ไม่เอา โอเคโอเคได้ได้
มันเฝ้าล่างมันเฝ้าล่าง
งั้น
50แล้ว
หายาอีกสักอันเราฆ่าดีไหมไม่งั้นแบบไม่ได้วะ
ไม่ ต้องเข้าไปตีต้องเข้าไปตีต้องเอาคนเข้าไปตีสองคนใช่
ตีเหรอ
เนี่ยมันเฝ้าอยู่เนี่ยมันยืนอยู่ตรงไอ้เนี่ย บันไดล่างอะระหว่างชั้นสองกับชั้นหนึ่งอะ
ผีพายเลือดน้อยนะถ้าจะให้พูดโยนของลงไปก่อน คิวโยนของลงไปตรงบุหรี่ล่างอ่ะ
ไม่ได้ว่ะ
อย่างน้อยมันต้องสวดได้อีกครั้งหนึ่งปะ
อืม
ถ้าเราจะฆ่ามันอะ
ก็99แล้วไงข้างบนเนี่ย99แล้วนี่ไง
ต้อง ติดข้างบนไปติด
เออให้จบเครื่องนี้แล้ว
ติด
ข้างบน
ก็ฆ่ามันไปเลยไหม
ไปเลยติดไปเลย
ก็วัดถือว่าวัดดวงกันไปเลย
เออ
เออวัดไปเลย เดี๋ยวขอหายาก่อนเพราะว่ายังไงสวดมันเพิ่มเวลาให้เรา
แต่มันไม่เพิ่มเลือดเลย
แต่เครื่อง 50อะไล่ตีเรื่อยๆได้อยู่นะไล่ตีจนกว่ามันจะหนีออกจากเครื่องอะแล้วค่อยจุดอีกทีก็ได้3 นาทีสุดท้ายว่ะ
ก็หาของตอนเนี้ยหาให้ได้เยอะที่สุดอะ
คิว นี่ไงโยนลงมาเยอะแล้วเนี่ยหาเพิ่มก็ได้หาเพิ่มก็ได้ตรงนี้มีสายสิญจน์ตรงนี้สายสิญจน์
โอ้แม่งยังป่าโดนอีกเหรอวะ เออชิบเป่ง
เพราะว่า ยังไงมันก็ไม่กล้าเดินออกอะยังไงถ้าเราไม่หาของเราอาจจะแตก
จุดเลยนะข้างบนอะมันเหลือ2 นาทีเอง
จุดเลยจุดเลยจุดเลย
สามเออต้องสุดแล้วแหละ
เหรอ
ใครอยู่ข้างบนจุดเลย
จุดเลยจุดเลยมันอยู่นี่
ป้าป้ามาสาม
ฟ้าถืออยู่ฟ้าถืออยู่
แม่มาสาม
อุ้ยได้ยาได้ยาตัวเองเอาไหม
เอาเลยเอาเลย
เออ mark หน่อย
แม่แม่เอาก่อนแม่ล้มไม่ได้แล้วนี่
ฮะแต่
มันไล่ตบ
แม่
เออคนที่จะตาย
ผมมันไล่ตบผม
อยู่ซับไกลๆไง
ตายเล่นไปก่อน
มันกดเกาะแล้วมันกดเกาะแล้ว
ไม่คนที่จะตายใช้ไปเลย
โอเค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 
สต้นเข้าไปแล้วเหรอ
เข้าไปไหนผมโดนไล่
เขาเวนด้าเขาเวนด้า
ตาต้นเอาไปก่อนคิวเลือดเยอะกว่าตาต้นตาต้นเอาไป
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
อยู่นี่เขาอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่ล่าง
อ่ะนี่อ่ะ
เขาเวนด้าอยู่นะ
ล่อไว้ได้ไหมตรงกลางเดี๋ยวผมวิ่งกลับไปสวดเพราะว่าผมสวดเร็ว
เขาวน เขาวนแท่น
โอเค
โอ้ยโอ้โหยังจะโดนอีกอะ
ไม่ซื้อเข็ม
รอบนี้ฆ่ายากอะสองวิธี
ใช่
ก็คือต้องมีคนแบบทำพิธีคนหนึ่งอะ ไป
ผมกำลังสวดอยู่
ส่วนตรงไหนตาต้น
บันไดเนี่ยมีที่เดียวเนี่ย
มันไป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  ต้นมันไป
ต้องมีคนลงไปล่อข้างล่างอ่ะวิ่งไปตีข้างล่างอ่ะ
นี่ไงรออยู่
เจ็บอยู่เจ็บอยู่เจ็บอยู่
วันด้าวันด้า
เจ็บเจ็บมาก
เจ็บอยู่
วันด้า
เจ็บมากเจ็บมากบอกเลยเจ็บมากตอนเนี้ย ถอยไป set up ถอยไป set up ถ้ามันไม่ได้ก็
พี่หมัดสามรัวๆอะเจ็บอยู่
โดนผมตีไปสองทีอะแล้วก็ดาบอีกทีหนึ่งอะ
กลับมันกลับมันกลับมันกลับ โอ้ยสายสิญจน์สวยโดนสายสิญจน์ใช่ไหม
มันเฝ้าอยู่ข้างบน
โอ้สายสิญจน์เหรอ
ใช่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 
เออสวยสวยสวย
ข้างบนปะ
เขา
ข้าง
ข้างบนข้างบน
เว้นได้อยู่นะ
บนโดนสายสิญจน์ข้างบน
เว้นได้อย่าเพิ่งบวกนะ
เฮ้ยได้หมัดได้หมัดได้หมัด
โอเคเดี๋ยวหาของแป๊บนึง โอ้ยเหลือ3 นาทีสุดท้ายไหวไหมเนี่ย
มันได้อยู่ใช่ไหม
นี่เขาอยู่นี่เขาอยู่นี่เขาอยู่นี่
ปลาสวดปลาสวด
เอาก่อนเลยต้นมันมา
หายแล้ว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 
แล้วต้นผมบล็อก damage ไปปี damage ไปแล้ว
ได้อยู่นะตีไหม เอสเอส
อืมมันปิงอ่ะ
โดนโดนโดน
อุ้ยโดนได้
มึง
คิวมาเนียน
อีกทีนึง
จะไปไหนมึงจะไปไหน
สายสิญจน์ตรงนี้อยู่คิวมาเนียนสายสิญจน์ตรงนี้อยู่
มันจะตาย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 
ตรงนี้มีสายสิญจน์นะ
ติดติด
โอ้ยไม่ติด
ติดดิ
มันเห็นแล้ว
อืม
เออ
มีแต่สินมีแต่สินมีแต่สินเอามันกลับไปโดนแน่โดนแน่
มันไม่มันเห็นแล้วมันเห็นแล้วมัน
เดี๋ยว
มันเห็นมันเห็นมันเห็นมันน่าจะรอเกาะอยู่อะ
เห็นแล้วมันเห็นแล้ว
งั้นเดี๋ยวจะบี้มัน
แม่งมันปิงอ่ะตีไม่โดน
อุ้ยได้ยาได้ยา มาให้แล้วนะ
ก็ได้เหมือนกัน
เดี๋ยวเอาก่อนก็ได้นะเดี๋ยวก็โดนไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย
ไม่เป็นไรคิว support ระยะไกลคิวไม่ตาย
ผมสวดผมสวด ผมสวดอยู่ผมสวดอยู่
แม่ แม่หาของอย่างเดียวใช่ไหม
เนี่ยช่วยหาของอยู่ไงก็เลยบอกไม่เอา
โอเค
โอ
เฮ้ย
ได้
เคโอเค
มันไม่กล้าขึ้นมาใส่สินนะสวดได้สวดได้มันปาไม่ถึง
เออเออเออ
ไม่ได้ว่ะไม่ได้ว่ะมันเล็งอยู่อะ ต้องเอามันต้องไปงัดมัน
เชี่ยลำบากว่ะรอบนี้
ไปเข้าข้างหลังได้นะ
ได้ยาได้ยาได้ยาเพิ่มอีกใครเอาใครเอา
ตรงไหนตรงไหน
จริงๆให้แม่ไงให้
เดี๋ยว
ติมติมติ
แม่ไง
แม่แม่เมา
มติมดิติม ให้ติมไปเลย
แม่มาก่อนแม่มาก่อนแม่
โอเค
ฮะ
แม่ล้มอยู่อ่ะ
ผีอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างบน โดวู้
มันแสดงว่ามันแหกไอ้นี้ขึ้นมาแล้วเฮ้ยไม่ได้
สวดอยู่นะสวดอยู่นะ
ลงไปเอาเข็มอยู่ลงไปเอาเข็มอยู่
ได้อยู่
กลับกลับกลับมันกลับ
หกสิบหกสิบหกสิบ
กลับกลับเป้ากลับเป้าหลุดเป้าหลุดเป้า
มันกลับนะกลับนะ
เชี่ยตีไม่โดนเลยอะไรวะ
ขอเปิดโล่ขอเปิดโล่
เออเปิดโล่อยู่ล่าง
มันเดินขึ้นมารอผมรอต่อยอยู่
หลุดแล้วโล่โล่หมด โดนหนึ่ง
เฮ้ยต้นเดี๋ยว อันติ
<clears throat> มันได้อยู่มันได้อยู่อันติ อุ้ยโดนได้ไงอ่ะอยู่โคตรไกลโอ้ my god
มันปิงด้วยแหละ ปิงเขาดีกว่าเรา
น่าจะ ติดจะดีว่ะ
หาของหาของหาของอีกหาของอีก
สายสิญจน์อีกแล้วคิวเนียนสายสิญจน์อยู่
ยาเพิ่มอีกแล้ว ยายายา
คิว
เอส
ยายไหน
เนียนสายสิญจน์ที่เดิม
อยู่นี่อยู่นี่อยู่บนเยี่ยว
โอเคไปเอา
ตรวจเจอสี่อันแล้วเนี่ย
ไม่ผมก็ได้นะต้นไม่ผม
มันอยู่มันอยู่บนมันอยู่บนสวดได้สวดได้มาไล่ผม
มา
สวดอยู่สวดอยู่สวดอยู่หลุดแล้วบอกนะ
ยา แล้ว
เออเออเออสวดเลยสวดเลยเด้อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยต้องเอาไอ้ต้องตายแน่เลยเนี่ย
มันอยู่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 มันจะเอาสวดเด้อสวดเด้อเด้อกลับกลับกลับมันกลับแล้ว
เสร็จเลยเสร็จเลย กลับแล้วกลับแล้ว
เจอยาเจอยาเนี่ยผมเล่นได้อีกเล่นได้อีกเล่นได้อีก
ไหนมันยังไม่มาเลยอ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
เบะ เบะเอ้ามันกดเกาะมันรู้ดี
ฆ่าฆ่าฆ่า
มีใครแทงได้ปะ
ผมแทงผมมีดาบผมมีดาบปะ
ผมเองผมแทงผมแทง
กลับมันกลับพิธีกลับพิธีกลับพิธี
โอเคโอเคโอเค ฆ่าฆ่าฆ่า
มีใครแทงได้ปะ
ผมแทงผมมีดาบผมมีดาบปะ
ผมเองผมแทงผมแทง
โอเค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 
กลับมันกลับพิธีกลับพิธีกลับพิธี
ลุยเลยลุยเลยเปิดเกาะไปยัง
มาแล้วผมไม่
เอ็ดมาเอ็ดมา
1 นาทีสุดท้าย
เฮ้ยตายสมแน่
อ้าว
ตาย
อ้าว
ชนะว่ะ
โอ้ยอย่างเดือดโอ้โห
อ่า
โอ้ My god
เช็ดแม่งเหลือ2 นาทีสุดท้ายเกมเนี้ยโอ
ทำได้ยังไง
้
เมื่อกี้50 วิสุดท้ายนะต้น
ใช่เหรอ50วิสุดท้ายเหรอโอ้
จริง50 วิสุดท้ายเออ
my god เน็ตเขาเป็นจัดเลยนะ
โอ้โห MP จ้า
บ้าบอมากเลยอ่ะ
โอ้เดือดจัด